สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดยิ่งลักษณ์ปลื้มสสลูกหลานชาวนาต่อยอดขายข้าวชี้หลังรัฐบาลตัวเองไร้คนแก้ต้นทุนชาวนาวันที่ 29 สิงหาคม 2564 นางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าขอบคุณสสสมหญิงบัวบุตรที่ส่งข้าวสารหอมมะลิศรีอำนาจของจังหวัดอำนาจเจริญมาให้นะคะได้ฟังเรื่องข้าวแล้วมีความประทับใจเพราะนึกถึงตอนที่ดิฉันไปรับซื้อข้าวจากชาวนาโดยตรงและนำมาขายให้คนกทมช่วยซื้อซึ่งก็ได้รับการอุดหนุนเป็นอย่างดีหลังจากรัฐบาลดิฉันแล้วก็ไม่มีใครที่ช่วยทุ่มเททำเรื่องราคาข้าวให้เหมาะสมกับต้นทุนของชาวนาอย่างจริงจังดังนั้นวันนี้ได้เห็นลูกหลานชาวนาคนรุ่นใหม่สสในพื้นที่รวมถึงทางจังหวัดร่วมแรงร่วมใจทำโครงการ From Farm to Shelf ในการช่วยเหลือพี่น้องชาวนาและต่อยอดขยายผลโดยคนรุ่นใหม่ที่มีความเข้าใจเรื่องการออกแบบผลิตภัณฑ์สินค้ารวมทั้งการทำตลาดออนไลน์จนทำให้ข้าวหอมมะลิ 105 ของจังหวัดได้รับรางวัลแชมป์โลกในปี 2020 ถึง 2021 และยังตอบโจทย์สถานการณ์ปัจจุบันที่ทุกคนหันมานิยมซื้อสินค้าผ่านออนไลน์มากขึ้นโดยเฉพาะช่วงล็อกดาวน์ที่ชาวบ้านไม่สามารถค้าขายได้ตามปกติทำให้เกิดแรงผลักดันของลูกหลานชาวนากับสสที่ลุกขึ้นมาช่วยชาวบ้านแบบนี้นับเป็นเรื่องน่าภูมิใจถือเป็นตัวอย่างโครงการที่ชุมชนช่วยเหลือตัวเองน่าส่งเสริมเป็นอย่างยิ่งดิฉันจึงขอเป็นอีกหนึ่งแรงใจในการสนับสนุนในครั้งนี้ค่ะข้าวสารถุงนี้และข้าวจานนี้หุงจากข้าวที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของพี่น้องชาวนาดิฉันจะทานด้วยความภาคภูมิใจและความหวังที่ว่าพี่น้องประชาชนจะได้ช่วยอุดหนุนข้าวไทยที่เกิดจากความคิดในการต่อยอดของลูกหลานชาวนาและเพื่อให้วันหนึ่งกลไกตลาดของข้าวไทยจะกลับเข้าสู่ภาวะสมดุลในอนาคตต่อไปท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ